สวัสดีเพื่อนทุกท่านครับสวัสดีทั้งร้อยห้าสิบกว่าท่านเลยนะครับผม วันนี้ครับมาเยี่ยมคุณพ่อกับพี่บางดีนะครับ อากาศมันฝนจะตกครับวันนี้ผมของโครงการครับผมโครงการอากาศมันฝนจะตกครับ เดี๋ยวเรามาทักทายคุณพ่อกับพี่บางดีครับผม เอาละครับเดี๋ยวตรงไปฝั่งตรงหน้าวันนี้ครับ ตรงหน้าวันนี้ครับ โอ้โหท่าฮะเมื่อลง อุปกรณ์การทำงาน มีอะไรบ้างครับเนี่ยโหมีกีวีนะครับผมกีวีขัดรองเท้าแล้วก็ ครับเครื่องดื่มชูกำลังครับผม เพื่อนครับเมื่อลง ก็ เดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้านะผมวันนี้ก็มาเยี่ยมท่านใดอยากจะมาก็ให้คุณพ่อเชิญชวนอีกรอบนึงครับคุณพ่อท่านใดอยากจะมา
ครับผม
เพื่อนๆ
เชิญทุกท่านนะครับ ที่ว่างงานมาร่วม
ครับ
กันเป็นรปภครับผม
เขาจะเปิดอีกโครงการนึงแล้วเขายื่นไปแล้ว
เขาจะเปิดอีกโครงการครับยังขาดอีกร้อยกว่าท่านครับผม
ครับผมมาสมัครได้เลย
มาสมัครได้เลยครับ
พี่บางดี เพื่อนๆ อ่ามุสลิมเราเป็นไงบ้าง แนะนำไหม
ครับเดี๋ยวค่อยแนะนำ
ครับผมโอเคครับผม <laughs> อย่างวันนี้ก็เอ่อ ครับผม ก็แล้วพบใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ก็ฝนจะตกครับผมต้องรีบมูฟแล้วให้พี่บังกินข้าวหมกไก่กันแล้วพบใหม่คลิปหน้าครับคุณท่านสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับพี่พี่บางดีสวัสดีครับโอเค <laughs>